สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมเป็นตัวแทน สำนักงานสำนักข่าวครับสำนักงานข่าวบ้านทั่วไทย nnewsthai.com วันนี้ได้ลงพื้นที่มาสัมภาษณ์ท่านนายกเทศบาลตำบลเวียงสา ได้มาพบกับสันนิบาต ตำบลอำเภอเมือง นะครับแล้ว
สันนิบาตเทศบาล
สันนิบาตเทศบาลนะครับ แล้วก็ท่านรองนายก ปัวครับ แล้วก็ท่านมาจากหนองแดง เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าวันนี้เรามีกำลังใคร มาช่วยเหลือเทศบาลกลางเวียง เทศบาลเวียงสาก่อนอื่นขอให้ท่านนายกได้แนะนำตัวครับขอเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิโรจน์ บรรพ นายกเทศมนตรีตำบลเวียงสา ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ ที่ถูกอุทกภัยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็เป็นระยะที่กำลัง
กำลังฟื้นฟูช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางประธานสันนิบาต เทศบาลจังหวัดน่าน
เทศบาลจังหวัดน่าน ด้วยความยินดีครับท่านนายก อยากจะทราบว่าเหตุที่เกิดวันที่เท่าไหร่ครับเกิดเหตุ
วันศุกร์นะครับ
วันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม
20 สิงหาคม
เวลาประมาณ
เวลาประมาณบ่าย 2 โมง
บ่าย 2นี่น้ำเริ่มหลาก
น้ำเริ่มหลากมาตั้งแต่ ตำบลปงสนุกมาตาม
ตั้งแต่ปงสนุก
ถึงตำบลแม่สา
แม่สา
แล้วมาเข้าบ้านต้นหนุน
ต้นหนุนแล้วก็มาหนักที่สุด
ที่หนักที่สุดก็ต้นหนุนแล้วก็
ต้นหนุนอ๋อ
กระโดดข้ามไอ้ถนน
ข้ามถนนมาแล้วทีนี้เห็นว่ามีรถไหล
มา
เขาเกิดจากไงฮะเขาไม่ยอมจอด คือเขาฝ่า
คือ ความเชี่ยวของน้ำที่ผ่านถนน
ความเชี่ยวของน้ำผ่านถนน
ก็มาปรากฏว่าถูกรถ10 ล้อซึ่งเขาก็มีแรงกระเพื่อมอยู่แล้ว
อ๋อขวาง อ๋อประดันมันดัน
ก็ดั นรถตก
แล้วเกิดอุบัติเหตุเสียหาย แล้วก็มีใครได้รับบาดเจ็บไหมครับ
คือเจ้าของรถนะเขากดกระจกลงแล้วก็หลุดไปติดต้นไม้
อ๋อเขาหลุดออกจากตัวรถ
หลุดจากตัวรถ
แสดงว่ารถเสียหายทั้งคัน
ทั้งคัน
โอเคครับโอเคครับ แล้วก็จำนวนความเสียหายครับท่านนายก
ก็
ตำบลเทศบาลตำบลเวียงสาประมาณ
ประมาณ370หลังคาเรือน
370หลังคาเรือนแล้วทีนี้ผมถามเลขา ว่าทั้งตัวอำเภอเทศบาลตำตัวอำเภอเวียงสาประมาณ1,000หลังคาเรือนเป็นความจริง
ใช่เพราะทางกำนันตำบลกลางเวียงเขารายงานว่า
อ๋อ รายงานมาว่า 1,000กว่าหลังคาเรือนเพราะว่าผมดูข่าวช่อง
พันกว่า
3ทีนี้อยากจะให้ท่านพาชุมพลครับได้แนะนำตัวครับ แล้วก็ว่าเหตุที่มาช่วยเหลือครับขอเชิญครับ
ครับผมพายจุมพลอยู่อเนกนายกเทศมนตรีตำบลปัวและเป็นประธานสันนิบาตจังหวัดน่านนะครับก็ได้รับข่าวจาก ในเทศบาลจังหวัดน่าน
เทศบาลเวียงสาอ๋อเทศบาล
นะครับ มีทั้งหมดอยู่4แห่งด้วยกันคือ1 เทศบาลตำบลเวียงสาเทศบาลตำบลกลางเวียงเทศบาลตำบลคลองควายเทศบาลตำบลขึ่งด้วยกันนะครับโดยท่านนายกสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทยนะครับได้
ครับผม อ๋อ
มีคำสั่งว่าให้ประธานสันนิบาตจังหวัดน่านนะครับมาสำรวจแล้วก็มาหาข้อมูล
มาหาข้อมูลสำรวจ
ว่า
ครับผม
โดยมีกี่หลังคาเรือนมีกี่ครัวเรือนนะครับแล้วก็พื้นที่เท่าไหร่
ครับ อ๋อครับผม
นะครับทางโดยท่าน นายกสันนิบาต แห่งประเทศไทยแล้วก็
แห่งประเทศไทย
ท่านประธานสันนิบาต ภาคเหนือนะครับได้มาให้ผมนะครับดำเนินการหาข้อมูลต่างๆทั้ง 4แห่งด้วยกันนะครับ
ครับผม หาข้อมูลต่างๆ ทั้ง4 แห่งด้วยกัน
มารวบรวมแล้วก็ซึ่งวันนี้มาก็มาพบท่าน
มาพบท่านพอดี
สื่อข่าวพอดีนะครับ ก็ได้
ครับผม
วันนี้จะมาเอาข้อมูลจากท่านนายกวิโรจน์
แล้วก็ข้อมูลนี้ก็คือว่าข้อมูลเราจะเผยแพร่ ผ่านเครือข่าย
ครับ
nnewthai.com นี้ไปทั่วประเทศครับ
ครับ
ท่านนายกครับ
ก็วันนี้จะมาเอาข้อมูลจาก
ครับผม
ท่านนายกวิโรจน์นะครับแล้วก็อีก3 ที่แห่งด้วยกันเพื่อส่งไปให้
ครับผม อีก 3 ที่ แสดงว่าท่านมาที่แรก
นายกสมาคมครับ
ครับผม
มาที่แรกเลยนะครับ
ด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ครับ แล้ววันนี้ก็
ท่านต่อไปครับขอเชิญท่านแนะนำตัวครับ ท่าน
ครับสวัสดีครับผมท่านนายกสามารถวงเรียบครับจากเทศบาลตำบลหนองแดงครับวันนี้ที่มาก็ได้เอาน้ำดื่ม
ครับผม น้ำดื่มมาช่วย
ไม้กวาดแล้วก็อุปกรณ์เป็นพวกรถน้ำรถขยะนะครับมาช่วยพี่น้องชาวอำเภอสานะครับ
อ๋อ
ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม
ได้รับผลกระทบคือเราอยู่ต่างถิ่นต่างอำเภอต่างเราเอาทีมมาช่วย
ทางอำเภอครับครับ ครับแต่ของผมก็ท่วมเหมือนกันแต่มันท่วมเฉพาะไร่นาครับไม่ท่วมเสียหายครับเสียหายเยอะ
แต่มันท่วมเฉพาะไรนาไม่เสียหายไม่เสียหาย ขอบคุณครับท่านนายกท่านต่อไปครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับผมนายเวชกรเทพอาจรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปัวได้นำกำลังเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย นำรถน้ำรถ ดับเพลิงมาช่วยล้างถนนที่มัน เปื้อนเลอะเทอะนะครับ
เลอะเทอะ ใช่ฮะมากับขี้โคลนครับครับขอบคุณ
และอีกอย่างนะครับ
มากครับครับผม
ก็คือของ เทศบาลของเราทั้งหมดเนี่ยทั้งจังหวัดน่านเนี่ยไม่ทอดทิ้งกันนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับตั้งปีที่แล้วเนี่ยที่เทศบาลเมืองน่านนะครับ
เทศบาลทั้งหมด ครับ ไม่ทอดทิ้งกัน
โดยท่านนายกสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทยก็
อ๋อครับผม
ดำเนินการช่วยเหลือ จำนวนเงิน 400,000 บาทด้วยกันแม้กระทั่งที่ทุ่งช้างนะครับที่เทศบาลตำบลนอกก็ช่วยเหลือเช่นกัน
400,000 บาทด้วยกัน ก็เรียกว่าเยียวยา
เยียวยาทั้งหมด
ทั้งหมด
ทุกๆปีนะครับไม่เคยทอดทิ้งเทศบาลด้วยกันนะครับ
โอเคครับ ครับผมครับสุดท้ายนี้ครับ